สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เปิดกล่องการ์ดโปเกมอนนะครับผม แต่วันนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่าจะเป็นการ์ดภาษาอังกฤษนะครับไม่ได้เปิดการ์ดภาษาไทยเหมือนเช่นทุกทีนะครับผม อันนี้จะเป็น box set นะครับ นี่ เป็นของที่ค่อนข้าง มีราคาพอสมควรนะครับผม ก็เขาจะเรียกว่าเป็น Elite Trainer Box นะฮะ มีหลายซีรีส์ มีหลายเวอร์ชันน่าดูเลยนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นในซีรีส์ของ Sword and Shield นะครับผม Vivid Voltage นะฮะ นี่เป็นลายปิกาจูนะฮะ ปิกาจูตัวอ้วนตัวใหญ่เลย ราคาปกติจะอยู่ที่ 39.99 เหรียญนะฮะ เหรียญสหรัฐหรือ US ดอลลาร์นะครับผม แต่ราคานะฮะ มีแต่จะขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ เจ้าเซตพวกนี้ มาอย่างเซตเก่าๆอะไรพวกเนี้ย อย่างอะไรอะเซตซาเชียนราคาก็ขึ้นนะครับผม เจ้า Vivid Voltage ที่เพิ่งออกมาไม่นานนะครับผม ก็ราคาขึ้นเหมือนกันนะฮะณตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ100เหรียญได้แล้วนะฮะ ขึ้นมา2เท่ากันเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูรอบกล่องกันก่อนเป็นยังไงนะฮะ นี่ Warning Choking Hazard ก็ เป็นคำเตือนนะฮะ ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า3ปี เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนที่เล็กๆนะครับผมนี่แล้วก็มีเครื่องหมาย6บวกนะฮะ อายุ 6 ปีขึ้นไป อ่ะ นี่ครับ นี่ด้านข้าง นี่ นะฮะ ด้านข้างนะฮะ อันนี้ผมได้มาซีลมันขาดไปหน่อยนะฮะ มันลุ่งลิ่งนิดนึงผมก็เลยฉีก นะครับผมจริงๆมันเป็นซีลเต็มนะ บางคนน่ะซื้อมาไม่เปิดก็มีนะฮะ ซื้อมาเก็บไว้สะสมนะฮะ เพราะราคามันขึ้น บางคนก็ซื้อมาเก็งกำไรนะฮะ นี่ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อน นี่ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างบน นะฮะ กลับด้านหน่อยไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ นี่ข้างหลังจะบอกรายละเอียดฮะ นี่ฮะ ข้างในกล่องจะเป็นอย่างนี้ นะครับผม นี่อ่ะ เห็นไหมปุ๊บ ถ้าแกะออกมานี่ฮะ จะเป็นกล่องเรื่องหาตัวนี้จะเป็นกล่องไว้เก็บการ์ดนะครับผม นะฮะ แล้วอันนี้ก็ อันนี้จะเป็นที่คั่นนะครับผม ที่คั่นการ์ด ที่คั่นการ์ดในกล่องนะครับผม ต่อมาอันนี้เป็นคู่มือนะครับ ในคู่มือจะมีรูปการ์ด เยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้preview คร่าวๆก่อน มีเหรียญโทเค็นนะฮะ มีลูกเต๋า damage แล้วก็อันนี้จะรู้สึกจะเป็นคู่มือการเล่นนะ มี Energy มี sleeve นะฮะ หรือซองใส่การ์ดนะฮะ แล้วก็มี booster จำนวน 8 แพ็คนะครับผม นี่ ถ้ารายละเอียดก็จะมี ตามนี้นะฮะ นี่ 8 booster นะฮะ Sword and Shield Vivid Voltage นะฮะ แล้วก็ซองจะ 65 นะฮะ 65 ซอง เขาเผื่อให้ 5 ซอง นะครับผม มี Energy ให้ 45 ใบ นะฮะ อันนี้เป็นคู่มือ Guide to Sword and Shield Vivid Voltage Expansion นะฮะ เหมือนกับว่าเป็นการ์ดที่อยู่ในชุด Vivid Voltage อ่ะนะ ทั้งหมด แล้วก็ rulebook คู่มือการเล่นนี่แล้วก็6 damage counter die นะฮะ ลูกเต๋านับ damage นะฮะ แล้วก็อันนี้ลูกเต๋าไว้ทอยนะฮะ ไว้ทอยเหมือนแบบหัวก้อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็อะไรอะเม็ดอะคริลิกนะฮะ บอกสถานะก็คือเม็ดพิษ เม็ด ติดพิษติดไฟอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ Collector Box ก็คือกล่องใหญ่ นะฮะ แล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับผม มีการ์ดที่เป็นโค้ดนะฮะ จะเป็นรหัสไว้ไปกรอกในไอเกมPTCGO นะฮะ ไอเกมออนไลน์นะครับผม Pokemon Card ออนไลน์นะฮะ นี่ตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยว booster 8 ซองอ่ะผมก็จะแกะด้วยเหมือนกันนะ ชุบ อ่ะมา เดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะฮะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมาเปิดElite Trainer Box เนี่ยฮะ <laughs> นี่ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ นี่ โอ้ ข้างในมี art ด้วยนะฮะ นี่ โอ้ สวยงามฮะ เห็นไหม ไม่แน่ใจเห็นใช่ไหมนี่มีซารูทมีปิกาจู VMAX มีเซเลบี้นะฮะ แล้วก็มีอะไร e off นะฮะ อ่ะ นี่กรอบผมแยกไว้ นี่เนี่ยอยู่ด้านข้างจะเป็น Player Guide นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูคร่าวๆ สารบัญก็มีนี่ Elite Trainer Box นะฮะ ก็คงจะบอกว่าเป็นอะไร มีอะไรอยู่ข้างในนะฮะ มีการ์ด มี combo มีแนะนำ combo ด้วยนะ โอ้ มีอะไรอะ Trainer Card โอ้ card list แล้วก็มีเครดิต เดี๋ยวเปิดดูเลย นี่เหมือนเป็น preview นะฮะ ว่าในชุดนี้มันมีการ์ดอะไรเด่นๆบ้างนะครับผม ก็มีคำอธิบายเนี่ย อะไรอ่ะ Orbeetle VMAX นี่มีเลือด 310 นะฮะ มีเอฟเฟกต์อะไร นี่ Fire Arrow มันดียังไงนะฮะ นี่สามารถอะไรใช้ความโจมท่าโจมตีได้แม้กระทั่งใน turn แรกอะไรอย่างนี้ นะฮะ นี่เขาโปรโมทนะฮะ V กับ VMAX นะครับ นี่รวมทั้งปิกาจูปิกาจู VMAX นะฮะ อ่ะ ผมไปเร็วๆแล้วกัน มาให้ดูคร่าวๆเนาะ นี่ <laughs> กาล่านิกิกาไน นะฮะ เท่จริงๆสวยงาม นี่เป็นแนะนำ combo นะฮะ นี่อย่างเช่นอะไรอะดามาเทียน VMAX นะฮะ มันรู้สึกถ้าโจมตีมันอะจะตีทะลุ ตีไปยัง bench ฝ่ายตรงข้ามด้วยตัวละ 30นี่เขาก็แนะนำให้ติดกับกล้องส่องทางไกลนะฮะ บางทีผมอาจจะพูดชื่อโปเกมอนเป็นภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นนะ มันจะไม่เหมือนภาษาอังกฤษในบางตัวเนาะ ก็ขออภัยด้วย นะฮะ นี่อย่างใช้จิราชิเนี่ยไอความสามารถเนี่ยที่ว่า search การ์ดเสร็จใช่ไหมฮะ ใช้ตะข่ายจับคืนนะฮะ เพื่อไปใช้อีกรอบหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่หรือจะเป็นนี่ ลิซาดอนเนี่ยที่ว่าเด่นๆนะ ใช้คู่กับแดนดินะครับผมหรือเลออนนะฮะ ถ้าเราทิ้งแดนดิลงไปในสุสานเท่าไหร่เนี่ยไอ้ลิซาดอนตัวนี้ก็ยิ่งโจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะหรือปิกาจูเนี่ยที่มีไอเนี่ยไออะไรนะมารุไมใช่ไหมน่าจะชื่อมารุไม ความสามารถของมารุไมคือชาร์จ energy ให้โปเกมอนได้นะฮะก็ชาร์จให้ปิกาจูไปตบ อะไรประมาณนี้ นี่แล้วก็มีนี่แนะนำ trainer card นะฮะ B หรือไซโตะนะครับผม ว่ามีความสามารถอะไรนะฮะ นี่อย่างเนี่ยไอแดนดิที่ผมว่าเนี่ยตัวมันเองเนี่ยก็เพิ่ม damage ให้30นะฮะ นี่ยิ่ง combo กับคู่กับลิซาดอนเนี่ยยิ่งแรงขึ้นเข้าไปอีก นะครับผม นี่ สวยงามฮะนี่ แล้วนี่นะครับ บอกการ์ด ทุกใบเลยนะในชุดนี้นี่แล้วก็มี รายละเอียดของความ rare ของแต่ละใบนะของอังกฤษกับของไทยความ rare มันจะไม่เหมือนกันนะนี่เขาใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับผม common วงกลม uncommon เป็นข้าวหลามตัด rare เป็นดาว holo rare ดาวก็ H ultra rare ก็ดาวแล้วก็ U อะไรอย่างนี้ secret rare ก็ดาวก็ตัว S อะไรประมาณนี้ นะฮะ นี่ อ่ะดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่นะฮะการ์ดที่เราจะเปิดได้จากซองไอของ Vivid Voltage อ่ะ นี่ถ้าเราไปซื้อซองแยกก็จะได้การ์ดตามนี้นั่นแหละ นะฮะ เยอะแยะ โอ้นี่เขามีบอกยันกระทั่งแบบนี่เลยนะไอ้ถ้าของไทยก็เป็น SR ใช่ไหม แต่นี่เขาจะเป็นเรียกว่าอะไร Ultra Rare ใช่ไหมนี่มันจะมีดาวกับตัว U นี่แล้วก็ Rainbow Rare หรือก็คือการ์ดรุ้งหรือ HR ของบ้านเรา นั่นเองนี่หลายคนต่างหมายปองนะฮะเจ้าปิกาจู VMAX นี่การ์ดทองก็มีนะฮะ นี่มันเรียกว่า Secret Rare เนอะถ้าของบ้านเราคือ Ultra Rare นั่นเอง แล้วก็เครดิตนี่ Original Japanese Game แล้วก็หน้าสุดท้ายเป็นอันนี้เป็น theme deck นะฮะเป็นเหมือน deck เริ่มต้นนะครับที่เขาแนะนำนี่เขาจัด deck ดิซาดอนให้ นี่แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังอ่ะจบไปสำหรับ Player Guide นะฮะ อ่ะ แล้วก็อ่ะมา ตัวนี้ต่อเอ๊ะด้านบนตรงไหนวะ ตรงนี้มั้ง ใช่ไหมเปิดมาปึ๊บโอ้นี่จัดเป็นเซต สวยงามเลยนะครับ ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวผมหยิบทีละชิ้นแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการเล่นนะฮะ Pokemon Trading Card Game Rule ใช่ด้วย กฎและกติกานะฮะนี่โอ้โหตั้งแต่แบบใหม่ๆเลย ผมว่านะไอเซต Elite Trainer Box เนี่ยมันเหมาะกับคนที่แบบเริ่มต้นเล่นใช่ไหมแล้วเขาซื้อ theme deck ใช่ไหมฮะซื้อ theme deck เสร็จแล้วมาซื้อเซตเนี้ยเราจะได้อุปกรณ์ครบเลย ลูกเต๋าไอโทเค็นแล้วก็ได้ booster มาเปิดอีกนะฮะแล้วได้ซอง sleeve ด้วย อันนี้แนะนำธาตุนู่นนี่นั่นนะฮะ โอ้เนี่ยบอกละเอียดยิบเลยนะฮะ ว่าเครื่องหมายบนการ์ดการวิวัฒนาการ โอ้อันนี้ก็เป็นโอ้โหบอก playmat ทำอะไรตรงไหนนะฮะ ใครเก่งอังกฤษเนี่ยไปอ่านน่าจะเพลิน นะครับผม การกลับหัวการตั้งการ์ดสถานะต่างๆแนะนำ theme deck นะฮะ อันนี้กฎขั้นสูง Advanced Rule นะฮะ อันนี้ก็เป็นเหมือน F อะไรอะ อ๋อเป็นคำถามคำตอบนะฮะจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่าย ชนะพร้อมกันอะไรประมาณนี้ Deck Building แนะนำการจัด deck ประมาณนี้นะฮะจบไปอีกหนึ่ง อย่าง แล้วก็ลูกเต๋าครับ โอ้สวยงามฮะสีเหลืองส้ม เป็นลูกเต๋า นี่ลูกเต๋าวางเพื่อบอก damage นะว่าเราโดนโจมตีไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ลูกเต๋าเม็ดใหญ่เนี่ยไว้ทอยหัวก้อยนะฮะ ไอเนี่ยไอสัญลักษณ์แปลกๆเนี่ยจะแทนเป็นเลข1นะฮะแล้วเลข2 3 4 5 6จะเป็นสัญลักษณ์ปกติเลย นะฮะเป็นทั้งหมด6ลูกเล็กกับ1ลูกใหญ่นะฮะ แล้วก็อันนี้ ที่คั่นเดี๋ยวนะผมถอด ไอ้นี่ไปเลยแล้วกันอันนี้มันเป็นตัวแบ่งนะครับตัวแบ่งของ อันนี้ก่อนเอานี่ก่อน นี่เป็น ตัวบอกสถานะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ชึบ นี่เป็นสัญลักษณ์นะฮะอันนี้ติดพิษแล้วก็อันนี้ ติดสถานะไหม้นะฮะผมเป็นอะคริลิกนะ ก็โอเควัสดุค่อนข้างดีนะครับผม ถ้าเป็นแบบอะไรอะ starter deck ของไทยเรามันจะเป็นแบบกระดาษมาให้นะครับผม แล้วก็อันนี้มันไม่ได้มีแค่ใบเดียวนี่มันมีหลายอัน นะครับ เดี๋ยวผมขอ หยิบมาไว้ข้างนอกก่อน อึ๊บ อันนี้ซอง นี่1เซเลบี้อีออฟปิกาจูซาลูดนะฮะ4 5 6 7 8ทั้งหมด8ซองนะฮะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดู ชุบ แล้วก็อันนี้ sleeve ฮะนี่ลายปิกาจู นะฮะนี่ สวยงามฮะมี65ซองนะครับเราใช้กันปกติอะ60ใช่ไหมนี่เขาก็เผื่อให้เรา5ซอง นะฮะ แล้วก็ นี่ ที่กั้นนะฮะที่กั้นการ์ด นะครับผม นี่ เนี่ยอย่างเวลาเราเอาการ์ดใส่ในกล่องเนี้ยฮะแล้วก็วางไว้นี่ แบ่งนี่เรามีการ์ดชุดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอานี่มาคั่นไว้ นะครับ อะไรประมาณนี้ นี่มันเราก็นี่ อย่างนี้นี่เราก็พกไปได้มันเป็นกล่องเล็กได้ ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้เพราะมันมีไอ้ตัวคั่นของอันนั้นอยู่นี่มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันจะอยู่อย่างนี้ เวลาใส่เต็มกล่องนะ แล้วเรานี่ ประกบมันเนี่ยเป็นกล่องเก็บการ์ดโอ้พกพากระทัดรัดเลยนะครับผมและเท่ด้วยนี่เพราะมันได้เฉพาะจาก Elite Trainer Box เท่านั้น นะฮะโอ้สวยงามสวยงามนี่ที่คั่นนะที่คั่น4อันวางไว้ อันนี้เป็น Energy ฮะรู้สึกจะได้ทุกธาตุเลยนะครับผมจำนวน45ใบก็ไม่มีอะไรนะฮะสำหรับผู้เริ่มต้นฮะ ที่เขายังไม่มี Energy ไงเนาะแต่ <laughs> ถ้าเกิดพวกมือโปรเนี่ยเขามีกันเต็มบ้านอยู่แล้วแล้วนี่อันนี้โค้ดนะฮะผมขอปิด ไว้นิดนึง นะฮะรู้สึกว่ามันจะได้ เป็นแบบ sleeve ในเกม อะไรประมาณนี้นะฮะ นะฮะมันจะมีเขียนข้างล่างเนี่ยเป็น Sword and Shield Elite Voltage Trainer Box นะครับผมนี่ไปเติมเนี่ยครับเนี่ยที่ TCGO นะฮะโปรเกมโปเกมอนออนไลน์นะเผื่อบางคนไม่รู้มีนะเล่นในคอมเล่นใน iPad ได้นะครับผม นี่หน้าตาข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ นะครับผม จริงๆในซองอ่ะในซองเนี้ยมันก็มีนะมันก็มีโค้ดให้ทุกซองนะครับผม เดี๋ยว ถึงเวลา ช่วงเวลาสำคัญแล้วคือการเปิดซองนะเผื่อผมได้ปิกาจู VMAX ลุง ก็กรี๊ดบ้านแตกนะครับผม มา ทั้งหมด8ซองนะครับเริ่มเปิดเลยครับ ซองแรก ผมไม่เคยเปิดการ์ดอังกฤษมาก่อนเลยนะพูดตรงๆโอ้โห มันเปิดยากเหมือนกันนะเนี่ย ชึบ นี่อย่างที่ผมบอกมันจะมีโค้ดให้นะครับผมก็เป็นถ้าเอาไป redeem ในเกมอ่ะมันก็จะเป็นซองนี่แหละนะฮะให้เราในเกม1ซองนะฮะผมแยกไว้ ผมนับก่อนการ์ดก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ้อ11อ๋อรู้สึกจะมี Energy ให้ใบหนึ่งนะครับผมมาดูกัน ปึ๊บ อะไรเนี่ยชิมเอ็กโคไม่รู้จักผมอ่านไม่ออกเลยนะบางทีก็ดูเอาแล้วกันนะฮะ แล้วก็นินคาด้าโอ้เกลือฮะ โวท็อป ล็อกสลับ อะไรอะวิสมอร์ คอโตนี่ เลออนเป็นฟลอยด์ด้วยนะครับผม นี่นี่นี่วิ่งวังวิ่งวังก็โอเคครับผมอยากได้อยู่พอดี Energy นะฮะมันจะมี Energy ให้เราใบหนึ่งนะฮะกับการ์ดธรรมดาอีก10ใบ แล้วก็จีราฟาริส Electric นะฮะแล้วก็เดลมิสนะครับผม โอเค1 2ปึ๊บซองที่2ฮะเอาโค้ดออกก่อน เอ้ยทำไมมันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วมันน่าจะมีหลายลาย ชึบ ไปต่อครับไอ้ปิ๊ปปี้นี่หว่าอะไรแคฟเฟลี่เหรอ ไทนาโม มิวเซลี่ กาเลียนเมียวนะฮะ กามันน่าจะกาลาเนียส ตัวมีแล้วนี่หว่าชิเมโค คลอปโบพุสนะฮะมันจะมีนะฮะวิงวังวิงวังเห็นไหมฮะมีลายต่อสู้ข้างหลัง นะครับผม สวยดีสวยดีแล้วก็เอสกดกูเตอร์ <laughs> อ่านไม่ออก จี้เหล็กครับ สเตเดียมน้ำอ่างอาบน้ำอะไรสักอย่าง กาลาเลียนสตันฟิตแล้วก็ Energy Coating นะฮะเกลือเกลือ ไม่มีอะไร ซองที่3ครับอ่ะแยกไว้ จุ๊บ แล้วก็ฮิโตคังเงะโอ้ น่ารักฮะ วูเปอร์ โอกาล่าเมียวมาอีกแล้ว คอตนี่อีกแล้ว วักโลกูด้า เดมิสอ่ะนี่เป็นแบบนี้อีกแล้ว เนี่ยวิบวับวิบวับนะฮะ ไม่แน่ใจเรียกว่า Reverse Holo ป่ะนะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน โอ้อ้าว SR นะฮะโอ้ SR ในภาษาบ้านเรานะ <laughs> ตัวอะไรเนี่ยดราเปียน V นะครับผมก็ไม่ใช่การ์ดดีอะไรเท่าไหร่นะฮะ โอ้ตายแล้วอย่างนี้ซองอื่นผมได้ลุ้นไหมเนี่ย แต่ดูการ์ดเขาก็ดูหนาๆดีเนาะนี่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 สวยงามฮะอ่ะ ไปต่อ Energy พินโคชินเหรอ Raudes แล้วก็ Memory Capsule นะฮะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมแยกไว้นะฮะเป็นผลประกอบการ สรุปตอนท้าย ชึบแยกโค้ดไว้แล้วก็ทาบิสนะฮะอันนี้ซองที่4แล้วนะ ไทรนาโม ชอปโบปุสอีกแล้ววูแบ็ก เทโล วูเปอร์นะฮะ เนตากอส เอเนจี กาลาเลียนสตันฟิต อโรมาติกเอเนจีแล้วก็ ไมตี้ในหน้านะฮะ โอ้โหรู้สึก มันให้เยอะก็จริงนะแต่ <laughs> ของดีน่าจะ ออกยาก ถ้าเทียบกับของบ้านเราอ่ะ มันก็คือซีรีส์ ไชนี Vmax นั่นแหละนะครับผม ไชนี Vmax ของเราอ่ะ ซองหนึ่งมัน4ใบเนาะ มันจะมี4ใบแต่มันการันตีฟอยล์ทุกซองนะครับผม มาต่อ จุ๊บ อะไรบิสเซล สลักมา เบลดัม นะฮะ มิเซลี่ วูเปอร์ มันเหมือนซ้ำไปซ้ำมาเนาะ อะไรอะพิกิพิกิพิก แล้วก็เซครอม อันนี้ ฟลอยนะฮะ บิบบับบิบบับ เอเนจีไฟ ชักเกิล เดมิส แล้วก็ ทรัมบรีกเหรอ ชุบ ถ้าเราได้ใครอยู่อเมริกาซื้ออะสมมุติว่าได้ราคาแบบ retail เลยนะ 39 เหรียญก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ตีกลมๆโง่ๆกัน 40คูณ30 ก็ประมาณ 1,200 1,300 1,400 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดซื้อในไทยจริงๆอ่ะเราไม่ได้ราคานั้นหรอกฮะ 2,000 บวกๆอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ามันมีความ <laughs> อะไรอะความ การชิปปิ้งขึ้นมาแล้วก็มันก็ไม่ได้ขาย 40 ด้วยซ้ำนะในอเมริกานะฮะ เพราะมันมีการบวก ค่านี่เก็งกำไรกันเข้าไปอีกนะครับผม กว่าจะถึงไทยเนี่ยผมว่าแตะ 3,000 ก็ไม่แปลกนะฮะ อ่ะ มาต่อ บีเดิล เทโล เซนไดร โอชาวอต อะไร พินเนโก้เหรอ โอ้ แล้วก็ อิเล็กโทรสมารุไมนะฮะ แบบ บารักอะไรอะซูเมด้าเหรอ <laughs> ขอโทษที เอเนจีนะฮะ เซเลบี้ คัมโมแลนแล้วก็คาคุนานะฮะ โอ้โห เปิดการ์ดไทยว่าผมเกลือบ่อยแล้วนะ เจอไอ้นี่เข้าไปนี่เกลือจัดเลยฮะ สุดยอด แล้วบล็อกหนึ่งมันไม่ใช่ถูกๆด้วยนะ อย่างว่าครับเขาน่าจะมาสะสมไอ้พวก accessory กัน หรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่าไอ้ซองอย่างเงี้ยเราไปซื้อ booster แยกก็ได้ใช่ไหมฮะ เขาน่าจะเก็บเป็นแบบสะสมกันนะฮะไอ้เซตเนี่ย มา ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเม้นใส่ใต้คลิปได้ไว้ได้เลยนะฮะ พูดคุยกันได้มาพิกิพิก มันเบล โจติก วีเดนโอ้ย เทลโลแต่ดูคุณดูสิแต่ละตัวแล้วดูดิมันออกมาซ้ำอีกเนี่ย ดูสิฮะ ไป ลูคาริโอฮะ เอเนจีพืช พินคูลชิน ทรัมเบก แล้วก็ นิซานะฮะโอ้ได้การ์ด Trainer Support นะครับผม นี่ ซองสุดท้ายครับ โอ้ผมว่าน่าจะขุนไม่ขึ้นละ ลองลุ้นกันดูนะฮะ จะบอกว่าใครเปิดไอ้การ์ด ภาษาอังกฤษเนี่ยเราได้เจอของดีเนี่ยผมว่าควรรีบใส่ซองใส่ top loader เลยนะ เพราะว่ามันมีราคามาก เพราะมันเล่นกันทั่วโลกนะฮะ ยิ่งคุณส่งไปเกรดเนี่ยไอ้ส่งไปเกรดที่ว่าไปให้บริษัทมันประเมินสภาพเนี่ยโอ้โหราคายิ่งดีดเข้าไปอีกถ้าสภาพมันดีจริงๆ แบบแกะปุ๊บรีบใส่ซองเลย เก็บเลยนะฮะ ให้มีรอยนิ้วมือเราให้น้อยที่สุด อ่ะมาซองสุดท้าย โวท็อป วีเดอร์มันดูคุณดูคุณผู้ชมคุณดูแล้วแม่งซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยวีเดอร์ตัวแบบป้องแป้งป้องแป้งเนี่ย โอ้โหคนได้การ์ดมันถึงแพงไงฮะไอ้การ์ด rare อะไรพวกเนี้ยมาดูดิผมเปิดได้8ซองไม่ได้อะไรเลยนะฮะพอได้แบบไอ้แบบดีๆอย่างเงี้ยไม่ก็ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้นะโอ้นี่เริ่มออกแนวบ่นแล้วอ่ะมา ลุ้นฮะลุ้นอ่ะ เคเลฟี่ เวเมอร์นะฮะโอ้ลูเกียอ่ะวิบวับวิบวับไม่รู้แพงหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะผมก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งลูเกียมันการ์ดเหมือนคนนิยมนะ บาราชเวดาโอ้ แล้วก็ Energy น่าจะไม่มีอะไรละอ่ะ Wash Energy น้ำฮะโอ้ชาลามิลอนแน่ไม่มีลิซาดันออกมาปะโถแล้วก็สุดท้ายฮะพินคูชินนะครับผม จบแล้ว นะฮะ ก็ ผลประกอบการของ8ซองผมว่ามีใบนี้ใบเดียวนะครับผม <laughs> ที่ดูระดับความแรน่ะมันน่าจะสูงที่สุดนะครับ มันเทียบกับ SR เนอะ Secret Rare ของไทย นะฮะ อ่ะนี่ ให้ดู อะไรอ่ะดาเปียน V นะฮะ ก็เรียบร้อยฮะ ครบทุกอย่างแล้วที่ให้ดูนะครับผมนี่อ่ะก็ ให้ดูอีกทีนะครับนี่สิ่งที่เราจะได้ทั้งหมด นะครับผม จบกันไปกับคลิปนี้นะครับผม Elite Trainer Box นะฮะ Sword and Shield Vivid Voltage กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับผมครั้งหน้ามีสินค้าโปเกมอนอะไรออกใหม่หรือแบบน่าสะสมน่าค้นหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผมตอนนี้กระแสโปเกมอนเริ่มมากันแรงนะครับเพราะว่าราคาการ์ดนี่สูงเอาสูงเอาเลยนะไม่แน่ฮะไอ้พวกเนี้ยที่ผมเปิดไปเกลือๆทั้งหลายเนี่ยอีก20ปีมันอาจจะกลายเป็นของมีราคาสูงก็ได้นะครับผม ไม่แปลกสำหรับวงการนี้ก็วันนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับเย้